สวัสดีครับผมพีทนะครับเดี๋ยวนี้ผมพามาดูบ้านขายอีกหลังหนึ่งบอกเลยว่าหลังเนี้ยดีไซน์แบบทันสมัยวัยรุ่นมากออกแนวแบบมินิมอลญี่ปุ่นหน่อย ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่วัชรพลหมู่บ้าน โนเบิลเกเบิล วัชรพลหลังนี้เลยครับตะแดน อันนี้ก็เป็นโซนของหน้าบ้านนะครับผมหน้าบ้านก็จอดรถได้2คัน แล้วก็จะมีต่อเติมหลังคาด้านบนด้วย เดี๋ยวผมพาชมด้านในกันก่อนเลยนะก่อนเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันต่อโซนแรกเนี่ยเป็นโซนห้องรับแขกเลยนะหลังนี้เนี่ย157 ตารางเมตรนะดูห้องรับแขกซะก่อน มี built-in ให้ด้วยแล้วที่สำคัญเป็นแบบเปิดรับลมอ่ะ เปิดได้รับลมได้ แบบว่าดูทีวีไปแบบชมสวนไปได้ด้วยนี่ไม่ใช่แค่ด้านข้างนะด้านนี้ก็เปิดได้ด้วยนะ เห็นไง สวยๆเลย นะ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลย อันนี้ก็ที่บิวเพิ่มเลยนะอันนี้สวยมาก ผมลืมบอกตารางวาไปหลังเนี่ย37 ตารางวานะตัวบ้านเนี่ย157 ตารางเมตรเนาะเดี๋ยวพาดูห้องน้ำมาต่อ นี่ห้องน้ำ <laughs> อันนี้ห้องน้ำชั้นล่าง นี่อันนี้เนี่ยวิวดีอย่างหนึ่ง เนี่ย วิวดีมากดูเห็นไหมเห็นวิวไหม เห็นวิวไหมมีต่อเติมหลังคาหลังบ้านด้วยนะต่อเติมหลังคาหน้าบ้านเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบน เดี๋ยวพามาดูห้องนอนเล็กกันก่อนห้องนอนนี้นะ หลังเนี้ยพร้อมอยู่เลยนะ built-in ครบทุกห้องเลย อันนี้เนี่ยกับอันนู้นห้องเมื่อกี้เนี่ยไซส์ใกล้เคียงกันเดี๋ยวพามาดู built-in เหมือนกันด้วย ตามมาตามมาตามมา แล้วก็ห้อง master ห้องสุดท้ายนะห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็เป็นห้องขนาดใหญ่ที่สุดด้วย สวยๆเลยเนาะถ้าใครชอบหมู่บ้านนี้ก็สอบถามได้ Noble Gable วัชรพลหลังนี้เนี่ยบ้านแฝด37 ตารางวา 157 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำหลังนี้ขายอยู่ราคา 5,650,000 เนาะยังไงสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย บ๊ายบาย